หนึ่งในหัวข้อความสำคัญของคนที่มีภาวะ Leadership ก็คือการให้คำปรึกษา นะครับ แล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะฉะนั้น เข้าใจว่าอะไรที่จะต้องมาปรึกษานั่นคือเขาเชื่อใจและมั่นใจแล้วว่า เรื่องที่เขาเกิดขึ้นกับตัวเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเขาจะปรึกษาใคร เมื่อเราที่เป็นหัวหน้า เราถูกเลือกว่า จะต้องให้คำแนะนำปรึกษา เซนส์ของการยอมรับหรือเซนส์ของการรับรู้เราจะต้องมีในระดับหนึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะแสดงออกถึงความเป็น Leadership นะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ Heart นะครับ นอกจากรับรู้ต้องรับรู้ด้วยความจริงใจด้วยนะ ความจริงใจแสดงออกมาได้แบบไหนนะครับ แสดงออกทางแววตา แสดงออกการกระทำนะครับ ก็ ใส่ใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นจะเป็นผู้บังคับบัญชาเรา หรือเป็นลูกน้องเราก็ตามนะครับ การแสดงออกถึงความจริงใจเนี่ยมันก็แสดงออกถึงความเป็นมิตรนะครับ ลูกน้องอยากจะหยุดงาน นะครับ มีปัญหาทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเกิดอะไรขึ้นก็ตาม บ้านถูกลมพัด บ้านถูกไฟไหม้อะไรก็ตามนะครับ การรับรู้ถึงความรู้สึกของ ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ ก็สามารถที่จะรับรู้เข้าถึงได้ image ออก มีสีหน้าท่าทางเป็นห่วง อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาจะกลับบ้าน เขาอยากจะลา ผมอยากจะลากลับไปบ้านนะครับ พ่อผมไม่สบาย เข้าใจความรู้สึกเขานะครับ แล้วก็ วิธีการแสดงออกที่จะต้องแสดงออกถึงความจริงใจ ก็จะมองว่าจะลากี่วัน มีคนแทนไหมในไลน์ นะครับ และเดินทางเป็นยังไงอะไรต่างๆ คือการแสดงออกเหล่านี้ นะครับ ขอให้มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้แล้วก็จริงใจ นะครับ การแสดงออกถึงความจริงใจทั้งสองอันนี้ก็จะพ่วงต่อกันนะครับ นะครับ ก็จะทำให้ความจริงก็ปรากฏ ในความหมายของเราสำหรับคำว่า Leadership ก็แสดงความผูกพันออกมา สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คนมีความมั่นใจมีความเชื่อใจ ไม่ว่าจะคนคนนั้นจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องก็ตาม Identity คือความแตกต่าง นะครับ ทุกๆเรื่องอย่าคิดซ้ำเดิม ถ้าคิดซ้ำเดิมแสดงว่าไม่มีการ challenge ถ้าไม่มีความ challenge แสดงว่าไม่มีความแตกต่างหรือ differentiate ถ้าสร้างความ differentiate ไม่ได้ มันจะสร้างความท้าทายไม่ได้ นี่คือปัจจัยหนึ่งที่เป็นหัวข้อแรกของ การที่เป็นคนมีภาวะ Leadership สูงๆ คำว่าภาวะ Leadership มันไม่ใช่แค่หัวหน้างาน ความหมายของหัวหน้างานเนี่ย ในนิยามของคำว่า Leadership หรือ Leader มันเป็นได้ถึง Manager มันเป็นได้ถึง General Manager Factory Manager มันเป็นได้หมด นะครับ เพราะฉะนั้น สร้างแนวคิดหรือมุมมองที่แตกต่าง มันก็จะทำให้ เกิดความ challenge หรือเกิดความท้าทาย ถ้าเกิดสร้างมุมมองของความแตกต่างไม่ได้ ความท้าทายไม่เกิด แสดงว่าเราคิดภายใต้สถานการณ์ปกติ ไม่ได้คิดภายใต้สถานการณ์ที่เรากำลังแสดงออกถึงภาวะ leadership นะครับ ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความ อดทนนะครับ อดทนอดกลั้นในเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะรับฟัง อดทนที่จะต้องอธิบาย อดทนที่จะต้องช่วยเหลือนะครับ มีความมุ่งมั่นที่จะให้คำปรึกษา ทุกๆอย่าง นะครับ หมายความว่า P เนี่ย patient เนี่ย ก็เป็น result แหละนะครับ แน่นอนคุณจะมีความรู้สึกที่ดี คุณจะมีความจริงใจแล้วคุณต้องอดทนฟัง นะครับ อดทนที่จะต้องรับรู้ในหลายๆปัจจัย นะครับ อดทนที่จะต้องไปเรียนรู้ เพื่อที่จะมาสร้างความแตกต่างให้เกิดกับการทำงาน นะครับ ความหมายของ Leadership ในนิยามของ วิชาการ ทั้ง สิบข้อเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น จะเติบโตในหน้าที่การงาน Leadership จาก definition หรือคำนิยามเนี่ย เป็นประโยชน์สำหรับเราในการสร้างมุมมองให้เกิด กับตัวเราได้นะครับ อาจารย์เห็นว่าคำสั้นๆอธิบายนะ มันรู้สึกได้เลยว่า เราจะทำยังไงให้เจ้านายเรายอมรับ เราจะทำยังไงให้ไปสัมภาษณ์งานแล้วเราได้งาน เราจะทำยังไงให้เจ้านายใหม่หรือเจ้านายเก่าเราที่ทำงานอยู่ ให้เขาเกิดความพึงพอใจหรือรับรู้ในความมุ่งมั่นของเรา อ่าน wording สั้นๆเราเนี้ย แล้วลองดูว่ามันใช่ไหม นะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ กำลังจะเกิด leadership ในตัวเรานะครับ อาจารย์เชื่อมั่นเลยนะครับ เพราะว่า คำนิยามเนี้ยที่เป็น definition เรียนตั้งแต่ ปริญญาเอกก็เรียนนะครับเขาก็เรียนอย่างนี้แหละ นะครับ ไม่ใช่ว่า คนที่มีการศึกษาสูงๆ หรือศึกษาต่ำๆจะสร้างภาวะ leadership ได้แตกต่างกันไม่เสมอไปนะครับ ไม่เสมอไป บางทีคนเรียนมากๆ เขาก็ไม่ได้อ่านพวกนี้หรอก กลับกลายเป็นไปเชื่อมั่นตัวเองสูง แล้วก็แสดงออกมา โดยที่ไม่เหลือความเป็น leadership เลยก็มีนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ